ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล้าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่หนึ่งร้อยสี่ เพราะมีแม่และพ่อ เราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศล เพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้น ขณะนี้ร่วมกันศึกษาในพุทธานุสติในหัวข้อตถาคต เพราะตรัสรู้ชอบยิ่ง ซึ่งธรรมะอันถ่องแท้ตามเป็นจริงเป็นอย่างไรกันอยู่ค่ะ และได้ร่วมกันศึกษาในอปริหานิยธรรมสำหรับคฤหัสถ์และภิกษุสงฆ์อันเป็นปัจจัยเพื่อความเจริญแห่งหมู่คณะ อันเป็นธรรมะไม่เป็นที่ตั้งแห่งความเสื่อม เป็นไปเพื่อความเจริญฝ่ายเดียว หมายถึงธรรมะที่ทำให้ไม่เสื่อม เกิดความเจริญทั้งส่วนตนและส่วนรวม นำความสุขความเจริญมาแก่หมู่คณะฝ่ายเดียว เป็นหลักธรรมที่เน้นความรับผิดชอบต่อส่วนรวม ก่อเกิดเป็นความสามัคคีของหมู่คณะ และการเคารพนับถือซึ่งกันและกัน สรุปก็คือเป็นหลักธรรมที่สอนให้เรารู้จักหลักการเป็นทีมอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อสร้างองค์กรนั้นๆให้มีความแข็งแรง ไม่ว่าจะเป็นคณะพระภิกษุสงฆ์หรือบ้านเมืองก็ตาม เราก็ได้ศึกษาในคฤหัสถ์กันไปแล้วนะคะ ในอปริหานิยธรรมสำหรับพระภิกษุสงฆ์นั้น ในข้อหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ คือหมั่นประชุมกันเนืองนิด หมายถึงในกิจของสงฆ์ที่ต้องทำร่วมกัน ไม่ว่าเรื่องเล็กน้อยหรือเรื่องใหญ่ก็ตาม ต้องมีการประชุมปรึกษากันอย่างสม่ำเสมอ คือกำหนดให้มีการประชุมกันเป็นประจำ เช่น ประชุมประจำวัน อันเป็นการกำหนดในลักษณะของการทำวัดเช้า ทำวัดเย็นเป็นต้น หรือประชุมตามสัปดาห์ หรือประชุมตามเดือนตามปีก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องมีการประชุมร่วมกัน เป็นเหตุแห่งความเจริญแห่งหมู่ เป็นกิจกรรมที่สำคัญ อันเป็นปัจจัยให้หมู่คณะนั้นเข้าสู่แบบแผนที่ดีงาม และมีความคิดเห็นความร่วมมือในการที่สมาชิกในชุมชนนั้นๆ หรือในหมู่สงฆ์นั้นๆ เข้าถึงความเป็นผู้มีระเบียบและพิทักษ์รักษาสถาบันแห่งตนไว้ได้เป็นอย่างดี เอาง่ายๆนะคะที่เราเห็นหากภิกษุใดอยู่ในวัดประมาณร้อยองค์ แต่ลงกระทำสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นแค่สององค์ จะเกิดอะไรขึ้นคะ ความมีศรัทธาเลื่อมใสของคฤหัสถ์ทั้งหลาย ก็ย่อมไม่มี การรักษาความเป็นหมู่คณะก็ย่อมเกิดขึ้นไม่ได้ ด้วยเหตุนี้การประชุมเป็นประจำ ซึ่งเกิดขึ้นโดยนัยยะของการทำวัดเช้าทำวัดเย็นก็ตามนั้น หรือในวันธรรมสวนะก็ตาม ย่อมเป็นสิ่งที่จะเกื้อกูลต่อความสามัคคีแห่งหมู่ และความเลื่อมใสในหมู่คณะของคฤหัสถ์ทั้งหลาย หรือชุมชนนั้นๆ จึงเป็นที่ตั้งแห่งสถาบันที่มั่นคงค่ะ ในข้อสอง ความพร้อมเพรียงกันประชุม พร้อมเพรียงกันเลิกประชุม พร้อมเพรียงกันทำกิจที่สงฆ์จะต้องทำ หมายถึงการประชุมถือว่าเป็นกิจที่สงฆ์ต้องทำร่วมกัน แต่การที่จะให้สงฆ์ทุกรูปยอมรับซึ่งกันและกัน เพื่อความสามัคคี ก็จะต้องอาศัยความพร้อมเพรียงกันทุกๆครั้ง และต้องพร้อมเพรียงเป็นหนึ่งใจเดียว ช่วยทำกิจกรรมของสงฆ์จนสำเร็จด้วย เช่นพิธีกรรมในมงคล นิยมใช้พระสงฆ์เก้ารูป ก็ต้องมาพร้อมเพรียงกันจึงจะทำพิธีกรรมได้ ข้อนี้ก็เป็นกฎทั่วไปของการประชุมที่ดี คือต้องการความพร้อมเพรียง ซึ่งความพร้อมเพรียงนั้นมีความหมายสองสถานคือ หนึ่ง การประชุมใดกำหนดตัวบุคคลไว้ในรูปกรรมการ ก็พร้อมหน้ากันตามที่กำหนดไว้ ถ้าตนจำเป็นเข้าประชุมไม่ได้ก็ต้องบอกลา สอง การประชุมใดเป็นการประชุมสมาชิกทั้งหมด ก็พร้อมหน้ากันหมด แม้ผู้ที่ไปประชุมไม่ได้ เช่นอาพาธก็ต้องบอกลา หรือมอบฉันทะให้คนอื่นแทน รวมความว่าทุกคนถือว่าการประชุมเป็นกิจสำคัญ เพราะเป็นงานของหมู่คณะ ถ้าหากจำเป็นต้องพร้อมทางกายไม่ได้ ต้องแสดงออกซึ่งความพร้อมทางใจ โดยเฉพาะพระพุทธโอวาทข้อนี้ ย่อมส่งความในทางผู้บริหารด้วยว่า การประชุมนั้นควรพยายามกระทำเมื่อสมาชิกพร้อมหน้า ไม่ใช่คอยฉวยโอกาสเรียกประชุมเมื่อสมาชิกไม่พร้อมแบบซุบซิบกัน ซึ่งจะทำให้ผลการประชุมนั้นบกพร่อง แม้จะสมบูรณ์ทางนิตินัย แต่ก็ไม่สมบูรณ์ในความสามัคคีแห่งหมู่ ผลของการปฏิบัติตามอปริหานิยธรรมข้อนี้ คือรักษาเอกภาพ ความเป็นหนึ่งอันเดียวของสถาบันไว้ได้ และโทษของการปฏิบัติทางตรงกันข้ามก็คือทำให้หมู่คณะแตกแยกเป็นก๊กเป็นเหล่า เกิดจุดอ่อนขึ้นในสถาบันนั้น ข้อสาม ไม่บัญญัติสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่บัญญัติขึ้น ไม่ถอนสิ่งที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้แล้ว สมาทาน ศึกษา และประพฤติอยู่ในสิกขาบท ตามที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้ หมายถึงไม่บัญญัติในสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่ทรงบัญญัติ ไม่ล้มเลิกสิ่งที่พระองค์บัญญัติไว้ ถือว่าสิกขาบทที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ เปรียบเสมือนรัฐธรรมนูญที่พระสงฆ์จะต้องปฏิบัติตาม ไม่เพิกถอน ไม่เพิ่มเติม ไม่ละเมิดพุทธบัญญัติ เอาใจใส่ประพฤติตนตามพุทธบัญญัติอย่างเคร่งครัด ข้อนี้เป็นหลักการใหญ่ ต้นไม้ที่จะแข็งแรงทนทานต้องมีแก่น รัฐที่จะมั่นคงก็ต้องมีบัญญัติสูงสุดที่เรียกว่าธรรมนูญ ซึ่งทุกคนต้องยึดถือเป็นหลัก ไม่ใช่ใครมีอำนาจอยากทำอะไรก็ทำตามอำเภอใจ ศาสนาก็เหมือนกัน มีพุทธบัญญัติเป็นเหมือนรัฐธรรมนูญสงฆ์ที่ดี ย่อมไม่ยกเลิกเพิกถอน ผลของการปฏิบัติในข้อนี้คือทำให้ศาสนาคงรูปคงร่างอยู่ได้นาน โทษของการไม่ปฏิบัติตามก็คือการทำลายโครงสร้างของพระศาสนา ทำให้ศาสนาเสียความมั่นคงและถูกศาสนาอื่นกลืนได้โดยง่าย เราก็คงต้องตั้งจิตไว้โดยชอบว่าขอเราอย่าได้เป็นผู้ทำลายพระศาสนาเลย และขอเราอย่าได้เสื่อมจากพระพุทธศาสนา สิ่งเหล่านี้เป็นความสำคัญอย่างยิ่งนะคะ การที่เราศึกษาพระสัทธรรมที่ถูกต้องไว้อย่างดี นั้นหมายถึงว่าเราตั้งศรัทธาปสาทะไว้ในพระพุทธเจ้าพระธรรมและหมู่พระอริยสงฆ์ ขอให้พระธรรมคำสอนนั้นดำรงอยู่ในกายกรรมวจีกรรม ก็คือศีลขันธ์ และขอให้มโนกรรมของเรานั้นมีความตั้งมั่น นั้นก็คือฝึกฝนในด้านสมาธิเพื่อเป็นปัจจัยต่อวิปัสสนา การศึกษาพระสัทธรรมที่ถูกต้องนั้นจึงเป็นความประเสริฐในแง่ของการประพฤติปฏิบัติและดำรงไว้ของพระศาสนาในแต่ละบุคคลนั้นนั้นเอง ข้อสี่ สักการะและเคารพนับถือ บูชาพระภิกษุทั้งหลาย ผู้เป็นพระเถระ ผู้รู้กาลนาน ผู้บวชมาแล้วนาน ผู้เป็นบิดาของสงฆ์ เป็นปรินายกของสงฆ์ และยังจักเชื่อถือโอวาทที่พึงฟังของท่านด้วย หมายถึงเคารพนับถือให้เกียรติ และรับฟังถ้อยคำของภิกษุผู้ใหญ่ ผู้เป็นประธานในสงฆ์ผู้เป็นอธิบดีผู้ปกครองสงฆ์ในการปกครองของพระสงฆ์จะให้อำนาจแก่ผู้ที่มีความสามารถตามบรรดาศักดิ์เช่นภิกษุผู้ใหญ่สังฆบิดรสังฆปรินายกภิกษุทุกรูปจะต้องปฏิบัติตามลำดับขั้นเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยข้อนี้มุ่งในทางการปกครองบังคับบัญชาโดยหลักการนั้นก็คือว่าสถาบันจะต้องมีการปกครองบังคับบัญชาในการปกครองบังคับบัญชานั้นท่านย่อมให้อำนาจไว้กับผู้ที่มีสมรรถภาพสูงสามารถบริหารกิจการได้แต่ผู้ที่ได้อำนาจนั้นในบางกรณีอายุพรรษาน้อยกว่าผู้ที่มีอำนาจอปริหานิยธรรมข้อนี้จึงโปรดให้ถือหลักเคารพนับถือซึ่งกันและกัน ท่านแบ่งพระสงฆ์ในหมู่หนึ่งหนึ่งไว้ดังนี้ หนึ่ง เถโรมีอายุมาก สอง จิลปภชิโตมีพรรษามาก สาม สังฆปิตาเป็นผู้ให้บรรพชาอุปสมบทเหมือนพ่อ สี่ สังฆปรินายโก เป็นหัวหน้าหมู่ คือผู้ได้รับแต่งตั้งให้มีอำนาจ บุคคลประเภทนี้ทุกคนควรเคารพนับถือและเชื่อฟังตามฐานะของท่านผู้นั้น เช่นในด้านการปกครอง ผู้มีอายุพรรษามาก ก็เชื่อฟังท่านที่เป็นสังฆปรินายก ในด้านประพฤติธรรม ผู้มีอำนาจก็เชื่อฟังท่านที่มีอายุพรรษามาก ดังนี้เป็นต้น เฉพาะคณะสงฆ์ไทยสมเด็จพระสังฆราชทรงได้รับสถาปนาเป็นสกลมหาสังฆปรินายก แล้วสมเด็จพระสังฆราชก็ทรงแต่งตั้งเจ้าคณะปกครองบังคับบัญชาลดหลั่นกันลงไปจนถึงเจ้าอาวาส ผลการปฏิบัติตามอปริหานิยธรรมข้อนี้ทำให้การปกครองหมู่คณะเป็นไปด้วยดีและมีความเป็นปึกแผ่นแน่นหนา ส่วนโทษของการไม่ปฏิบัติก็ตรงกันข้าม ข้อห้า ไม่รู้อำนาจของตัณหา อันมีปกติให้เกิดในภพใหม่ที่เกิดขึ้น หมายถึงไม่รู้อำนาจแก่ความอยากที่เกิดขึ้น ไม่นำความอยากของตนเองเข้ามา ไม่ปล่อยให้ความต้องการส่วนตัวเข้ามาครอบงำ ให้คิดถึงแต่ส่วนรวม รู้จักอดกลั้นหักห้ามใจ มิให้ตกเป็นทาสภายใต้อำนาจกิเลสตัณหา เพราะพระสงฆ์ตัดแล้ว ซึ่งกิเลสตัณหา ความอยากมีอยากได้ จะต้องไม่เกิดขึ้น จึงจะเป็นที่ยกย่องของคนทั่วไป ถ้าใครปฏิบัติได้ดังนี้ ย่อมทำให้สังคมของพระภิกษุสงฆ์มีระเบียบวินัยดีขึ้น สามารถดำรงรักษาสิ่งที่มีคุณค่าไว้ได้ยั่งยืน จะไม่ก่อให้เกิดความสูญเสียด้านการปกครอง และย่อมเป็นที่ตั้งแห่งศรัทธา ข้อนี้มุ่งหมายถึงการปกครองตนเองของแต่ละคน เป็นการสนับสนุนข้อที่สี่ คือคนเรามักมีความอยาก ดองอยู่ในสันดาน ที่ท่านเรียกว่าตัณหาบ้าง โลภะบ้าง มหิจฉาบ้าง เมื่อกล่าวโดยสรุปแล้ว ความอยากของคนเราก็ไม่พ้นไปจากสามอย่าง คือ หนึ่ง ความอยากได้ เช่น อยากได้ลาภ อยากได้ยศ อยากได้ชื่อเสียง อื่นๆ สอง อยากเป็น อยากเป็นเจ้าอาวาส อยากเป็นเจ้าฐานะต่างๆ สาม อยากไม่เป็น อยากจะสลัดทิ้งหน้าที่การงาน หรือตำแหน่งที่สงฆ์มอบให้ เมื่อความอยากท่วมใจแล้ว มันก็จะแสดงออกมาในรูปของความอิจฉา ริษยา ใส่ร้ายกัน แย่งชิงกัน ฟ้องร้องกัน ตีเสมอผู้ใหญ่ ยกตนข่มท่าน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนว่า ไม่ให้หลูอำนาจแก่ความอยาก คืออย่าทำอะไรที่ไม่ชอบไม่ควร เพราะอำนาจความอยากผลักดันจิตใจ ผลของการปฏิบัติทำให้หมู่คณะสงบเรียบร้อย น่าเลื่อมใส โทษของการไม่ปฏิบัติคือ หมู่คณะนั้นจะเต็มไปด้วยเรื่องวุ่นวาย ฟ้องร้องกันทั้งต่อหน้าและลับหลัง อย่างเช่นบางราย สมภารกับลูกวัดฟ้องกันถึงในศาลบ้านเมือง ชื่อเสียงอันน่าเกลียดของสถาบันนั้นย่อมแผ่ไปในสังคมอย่างไม่ต้องสงสัย ข้อหก เป็นผู้มีความยินดีในเสนาสนะตามราวป่า หมายถึงยินดีในเสนาสนะอันควร ณ สถานที่อันสงัด คือพระสงฆ์ต้องมีชีวิตสงบเรียบง่าย มุ่งแสวงหาธรรมะเพื่อเผยแผ่ให้กับผู้อื่น ต้องรู้จักสงบจิตใจ ซึ่งจะช่วยให้สามารถใช้สติปัญญาแก้ไขปัญหาได้อย่างเต็มที่ เสนาสนะป่าตามข้อนี้ หมายถึงวัดป่า คือวัดที่ห่างจากย่านชุมชน ตามสังฆประเพณีนั้น วัดป่ามักห่างจากหมู่บ้าน ประมาณห้าร้อยชั่วขาธนู ประมาณห้าร้อยเมตร หรือครึ่งกิโลเมตรตามมาตราวัดสากล แม้ประเทศไทยเราสมัยเริ่มแรก ก็คงถืออย่างนี้ คือสร้างวัดนอกหมู่บ้าน แต่ครั้นนานเข้า หมู่บ้านขยายตัวออกไปล้อมวัด ทุกวันนี้เราจึงเห็นแต่วัดที่อยู่กลางบ้าน กลางเมือง เป็นส่วนมาก ความมุ่งหมายของอปริหานิยธรรมข้อนี้ อยู่ตรงที่ว่า เป็นพระเป็นสงฆ์จะต้องฝึกอบรมจิตด้วยการนั่งสมาธิเดินจงกรม ถ้าพระไม่นำพาในการอบรมจิตเมื่อไหร่ ศาสนาก็เสื่อม ทีนี้การอบรมจิตนั้นต้องการใช้สถานที่วิเวก สงบสงัด เป็นสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมแก่การอบรม ที่อย่างนี้ก็คือป่านั้นเอง ในข้อนี้ท่านจึงสอนให้นิยมอยู่เสนาสนะป่า แม้จะอยู่ตลอดไปไม่สะดวก ก็หาโอกาสไปพักอบรมจิตใจเป็นครั้งคราว ซึ่งเราฟังแล้วก็คงจะชื่นชมในพุทธประเพณีอันประเสริฐนั้นนะคะ เพราะสงฆ์นั้นคือผู้ที่ต้องฝึกอบรมจิตด้วยการเจริญทั้งสมถะและวิปัสสนา จะด้วยการเดินจงกรมหรือด้วยอิริยาบถใดๆก็แล้วแต่นะคะ ผลของการปฏิบัติคือทำให้พระสงฆ์มีการอบรมจิตใจ จะได้เป็นสมณะผู้สงบเสงี่ยมน่าเลื่อมใส ส่วนโทษของการไม่ปฏิบัติก็คือสถาบันจะขาดแคลนพระผู้ได้รับการอบรมจิต หมู่คณะก็จะเต็มไปด้วยคนฟุ้งซ่าน ข้อเจ็ด เข้าไปตั้งสติไว้เฉพาะตนว่า ทำอย่างไรเพื่อนพรหมจารีทั้งหลาย ผู้มีศีลเป็นที่รักที่ยังไม่มา ขอให้มา และเพื่อนพรหมจารีทั้งหลาย ผู้มีศีลเป็นที่รักที่มาแล้ว ขอให้อยู่สบาย หมายถึงตั้งใจอยู่ว่าเพื่อนภิกษุสามเณรที่เป็นผู้มีศีล ซึ่งยังไม่มาสู่อาวาส ก็ขอให้มา ที่มาแล้วก็ขอให้อยู่เป็นสุข ใฝ่ใจที่จะพบเห็นและสมาคมกับท่านผู้มีศีล และอาจาระบริสุทธิ์น่าเลื่อมใส พระสงฆ์ต้องใจกว้างยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่และมีความปรารถนาดีต่อสมาชิกเก่าเพื่อสังคมสงฆ์จะได้ไม่เกิดความเสื่อมถอย รวมถึงตั้งใจสนับสนุนปกป้องส่งเสริมภิกษุสามเณรที่ดี เลือกพระภิกษุสามเณรที่ดีมีความสามารถมีคุณธรรมเข้ามาเป็นกำลังพัฒนาหมู่คณะของตนไม่มีการขัดแข้งขัดขาเป็นต้นการทนุบำรุงคุ้มครองพระภิกษุสามเณรที่ดีซึ่งเป็นผู้สืบทอดพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ตลอดไปนั้นสามารถทำได้โดยการทำบุญด้วยปัจจัยสี่ แด่ท่านเป็นประจำเป็นต้นในข้อนี้เป็นความมุ่งหมายให้แต่ละสถาบันมีการประสานงานกันสนับสนุนซึ่งกันและกันเพราะในศาสนาเดียวกันกับเราก็แยกย้ายกันหลายวัดอยู่ต่างบ้านต่างเมืองต่างประเทศก็มีการประสานงานกันด้วยไมตรีอันงามย่อมทำให้เกิดความสามัคคีเมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็ช่วยเหลือกันดังเช่นประเทศไทยกับประเทศศรีลังกาช่วยเหลือกันมาในตลอดเฉพาะในส่วนย่อยคือวัดหนึ่งหนึ่งพระพุทธองค์ไม่ประสงค์ให้ผู้ใดผูกขาดแต่ละวัดย่อมเอื้อเฟื้อรับรองพระที่มาจากอาวาสอื่นเท่าที่จะทำได้เพราะผู้ที่มานั้นอาจเป็นผู้มีความรู้ความสามารถช่วยทำความเจริญหรืออาจเป็นผู้มาเพื่อศึกษาอบรมนำความเจริญไปเผยแผ่ต่อไปทำให้ศาสนาเจริญก็เป็นได้ แต่มีเงื่อนไขอยู่ว่า ขอให้ผู้ที่มานั้นเป็นพระเณรที่ดีเคร่งครัดในสิกขาวินัยมิใช่จะให้คนเก่าต้องถูกขับไล่ไสส่งหรือได้รับความลำบากเพราะเหตุแห่งคนที่มาใหม่ สุดท้ายก็คือเพื่อหมู่ที่ดีงามเพื่อความประเสริฐร่วมกันของหมู่ภิกษุสงฆ์และเพื่อก้าวไปสู่ความถึงที่สุดแห่งทุกข์ในหมู่ภิกษุสงฆ์และการเผยแผ่พระศาสนาที่ประเสริฐนั้นเพื่อเกื้อกูลแก่คฤหัสถ์ผู้มีปัญญาดี ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจะวาจานี้หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแก่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะค่ะ